เนี่ย
Atom
น้อง Atom ชื่ออะไร
หนู
ชื่อน้องอะไร
Atom
ชื่อจริงชื่อเด็กชาย
งานงานงาน
นามสกุล เทียนชานันอะไร
เนี้ย
บอกก่อนเทียนชานันตอม
เนี้ย เนี้ยเนี้ย
ยีราฟอ่ะเก่ง แฮไหนตัวอะไรเนี่ยแฮดอ๋อเฮดแฮด
Atom ครับ หนูชื่อเด็กชายอะไรครับ
โอ
บอกก่อนบอก
เนี้ย
เด็กชายอะไรบอกแม่อ้อยก่อนเด็กชาย
เนี้ย เนี้ย เนี้ย
เออยีราฟยีราฟ
ครับยีราฟยีราฟโอเก่งเก่งเก่ง
ลองถามดิ
บอกแม่ก่อน
เกนเกน
เออพ่อชื่ออะไรครับ
เกน
พ่อชื่ออะไรครับ
เกน
ครับ
เกนเกน
อะไรเนี่ยครับ
เกน
เก่งเก่ง
เก่ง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 ครับ
พ่อชื่อพ่ออะไร
Atom
แม่ชื่อแม่อะไร
โอ้ย
ย่าชื่อย่าอะไร
ปุด
ยายชื่อยายอะไรครับ
โอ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 
ครับ อ่าเก่งเก่งอายายชื่อยายอะไรครับ
โอ นาโน
ตาชื่อตาอะไรครับ
ชื่อ ตาเวศ
เวนเวนแล้วหนูชื่อเด็กชายอะไรครับ
อา
หนู
เด็กชายเด็กชายอะไร
เด็กชายอะไรครับ
นานานา
วะนามสกุลอะไร เทียนชานันอะไร Waraphok